สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะดูการวิเคราะห์และก็เก็งคะแนนในกลุ่มที่2นะครับสำหรับ Admission ปี 56 ปีนี้นะครับสำหรับกลุ่มที่ 2 ในวันนี้จะเป็นกลุ่มสาขาทางด้านเคมีนะครับน้องๆที่สนใจด้านวิทยาศาสตร์ก็มักจะเลือกกลุ่มสาขานี้ เพราะฉะนั้นเคมีค่อนข้างจะมีคะแนนที่สูงใช้ได้เลยนะครับสำหรับเคมีในปีนี้นะครับ top บนสุดนะครับก็จะไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับก็คือ ที่มศวนะครับ คณะวิทยาศาสตร์นะครับ สาขา เคมีนะครับสาขาเคมีก็จะอยู่ที่ประมาณ 68% นะครับ รองลงมาก็จะเป็นที่ขอนแก่นนะครับ ก็ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนที่ ดูแล้วน่าสนใจนะครับก็จะมีที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับสาขาวิศวกรรมเคมีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยคะแนนหล่นลงไปนะครับจากปกติอยู่ 65 นะครับหล่นลงมาเหลือ 61 นะครับปีนี้คาดการณ์ว่าจะขึ้นมาที่ 63 นะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับจะเป็นแนวโน้มลักษณะของกลุ่มคะแนนที่เป็น ฟันปลาหรือเป็น sine wave นะครับก็คือมีขึ้นมีลงแล้วก็มีขึ้นแล้วก็มีลงนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราคาดว่าจะขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าจะขึ้นอยู่เท่าไหร่ก็ต้องมาดูแนวโน้มของคะแนนอีกทีหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่คะแนน O-NET GAT PAT รอบสุดท้ายออกเรียบร้อยแล้วคะแนนจะเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมาเป็นของจุฬานะครับจุฬาสาขาเคมีวิศวกรรมนะครับปีที่แล้วก็ตกลงมานิดนึงนะครับปีนี้คาดว่าจะขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณสัก 62% นะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็อย่างเช่นที่วิศวกรรมเคมีที่มหิดลนะครับปีก่อนนู้นอยู่ที่59นะครับปีก่อนนู้นอยู่52แล้วก็อยู่61นะครับจะเห็นได้ว่ามีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงนะครับเพราะฉะนั้นปีที่แล้วลงปีนี้ขึ้นแน่นอนนะครับคาดการณ์อยู่ที่ 58% นะครับ ต่อมาที่น่าสนใจก็จะเป็นสาขาเคมีที่ม.เกษตรนะครับ ทุกปีก็จะอยู่ที่50กว่านะครับ58 51 56นะครับมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงนะครับเพราะนั้นปีนี้คาดการณ์ว่าขึ้นแน่นอนนะครับ ที่ขึ้นเยอะๆก็น่าสนใจก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ธรรมศาสตร์นะครับสาขาเคมีนะครับ ปีก่อนนู้น57นะครับ ก็คือปี52นะครับ 57% นะครับตกสูงมากนะครับตกลงมาเหลืออยู่ที่37กระโดดขึ้นไปเหลือ53นะครับตกลงมาเหลือ49ปีนี้คาดว่าจะขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนตัวที่คาดว่าจะขึ้นเยอะๆอย่างมากเลยก็คือจับตามองนะครับชีวเคมีที่ขอนแก่นนะครับ54 45 51ตกลงไปเหลือ36นะครับลดลงไป10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณสัก 15% ได้นะครับ เพราะนั้นปีนี้ขึ้นแน่นอนครับไม่ต่ำกว่า 8-9% นะครับคาดการณ์ไว้อยู่ที่48นะครับ ส่วนตัวนี้ครับที่มศวนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเคมีนะครับ40กระโดดขึ้นไป49เกือบ50ตกลงมาเหลือ40นะครับ ขึ้นไปทีที่50ปีนี้ลงแน่นอนนะครับแต่จะลงมากลงน้อยดูอีกทีนะครับคาดการไว้ตอนนี้อยู่ที่48แต่อาจ ไม่แน่นะครับอาจตกลงไปเหลือ45เป็นไปได้นี่ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงใกล้ๆนะครับ ส่วนตัวนี้ จับตามองและน่าระวังอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่ กำลังจะเลือกคณะแล้วดูในระเบียบการเลือกคณะเห็นคะแนนขั้นต่ำของวิชาเคมีที่ พระจอมเกล้านะครับ ธนบุรีนะครับตกลงมาเลยอยู่28นะครับเพราะนั้นปีนี้ขึ้นกระฉูดแน่ๆนะครับไม่ต่ำกว่า 20% นะครับเราคาดการณ์ไว้อยู่ที่ 48% นะครับหรืออาจจะอยู่ในช่วง 45-48 นะครับลองดูจับตาดูคณะนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าคะแนนจะขึ้นอย่างมากแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วเลือกตามคะแนนขั้นต่ำ ก็เสี่ยงอย่างมากนะครับถ้าเอา คณะสาขานี้ไว้อันดับ4นะครับโอกาสสอบไม่ติดมีสูงมากครับ มาดูต่อมาที่น่าสนใจครับที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ50นะครับเมื่อปี52 50ตกลงมาอยู่เหลืออยู่35กระโดดขึ้นไปอีก 10% นะครับเหลือ45ตกลงมาเหลืออยู่34เพราะนั้นปีนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 45% นะครับขึ้นแน่นอนนะครับไม่ต่ำกว่า 10% นะครับนี่คือโดยรวมของกลุ่มสาขาด้านเคมีนะครับทั้งนั้นทั้งนี้นะครับคะแนนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหลังจากที่คะแนน O-NET แล้วก็คะแนน GAT PAT ครั้งที่2ประกาศผลนะครับเพราะฉะนั้นดูกันต่อไปนะครับสำหรับกลุ่มสาขาด้านเคมีนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นคะแนนตัวนี้นะครับก็ลองไปดูได้ในโปรแกรม EZ Plus นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ